นี่ครับ ขันเบ็ดนะครับ สายใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้ น่าจะมีครึ่งโลนะครับผม กินจาก ฝั่งนี้นะครับผม โดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ผมขันนี้ขันกลงเลยนะครับผม น้ำขุ่นๆอยู่ข้างล่างครับน่าจะมีตัวครับผม อู้อู้ ใสสวยด้วยครับผม นู่นครับผมนู่นครับผม คันนี้เขียดเหลือครึ่งตัวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ นี่นะครับ ใหญ่หรือเปล่า โอ้ตัวดีครับผมโอ้ แรงมากครับตัวนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกมา ปักเบ็ดนะครับ ก็เป็นปลาน้ำใหม่นะครับ ปักตามนาข้าวนะครับผม ก็เบ็ดมาทั้งหมดสามสิบสามคันนะครับผม นะครับ หมายก็จะเป็นนานะครับ ฝนตกหนักมาสองวันนะครับผมน้ำก็เข้านานะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปักตาม ป่าข้าวนะครับตามนานะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอตัวไปปักเบ็ดก่อนครับผม ครับผมก็เริ่มเกี่ยวเหยื่อแล้วนะครับผม ผม ก็เป็นนาข้าวน้ำใหม่นะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับผม ฝนตกหนักมาสองวันนะครับผม ปลาน่าจะขึ้นนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอตัวเกี่ยวเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนครับ ครับผมก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเดินดูซ่อมเหยื่อกันสักหนึ่งรอบนะครับผม เผื่อจะได้สักตัวสองตัวก่อนเข้าไปกินข้าวบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาหกโมงยี่สิบนะครับผม ครับแต้มแรกเห็นดิ้นอยู่นะครับผมเมื่อกี้ นี่ครับนี่ครับ ข้างหน้าก็มีคันอีกตัวนะครับเอาตัวนี้ก่อนครับผม นี่ครับผม แต้มแรกนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เดินเลาะดูนะครับผม ใสสวยอยู่นะครับผม โอเคครับก็ปลดปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับดูคันข้างหน้านะครับ มีตัวกินนะครับผม ครับผม นู่นครับผมนู่นครับผม คันนี้เขียดเหลือครึ่งตัวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ นี่นะครับ ใหญ่หรือเปล่า โอ้ตัวดีครับผมโอ้ แรงมากครับตัวนี้ นี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับผม เดินดูซ่อมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ปลาสองตัวนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านไปกินข้าวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสักประมาณสองทุ่มหรือสองทุ่มกว่าออกมาเลาะเบ็ดกันครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ออกมาเลาะเบ็ดอุ๊ยหูกบ ออกมาเลาะเบ็ดรอบแรกนะครับผม ถ้ากินดีก็จะเลาะสองรอบนะครับผม อาจจะออกมาตอนสี่ทุ่มนะครับ คันแรกไม่กินนะครับ คันที่สองกินนะครับผม โอ้ไซส์สวยครับผม นี่ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับผม หาที่เอาขึ้นกันนะครับ นี่ติดมินครับผม ผม อ้วนๆเลยนะครับตัวนี้ ครับผม ก็เลาะมาได้สิบกว่าคันแล้วนะครับผม มาเจอตัวนี้นะครับ ตัวไม่โตนะครับ ไซส์นี้ทำปลาเค็มก็อร่อยนะครับผม ไซส์นี้ก็ประมาณ ดัมมี่นะครับผม ผม ออกมาคันนี้นะครับมาเย็นได้ไปตัวนึงแล้วนะครับผม นะครับผม ปลาพันอยู่นู่นนะครับ ได้ขึ้นมาอีกตัวนะครับผม ก็เป็นไซส์ด้ามมีดนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไซส์นี้ ผมคันนี้ขันกลงเลยนะครับผม น้ำขุ่นๆอยู่ข้างล่างครับน่าจะมีตัวครับผม อู้อู้ ใสสวยด้วยครับผม อืม มานะครับ ใสสวยนะครับตัวนี้ อ้วนมากเลยนะครับผมตัวนี้ อ้วนตัวสั้นเลยนะครับ ผมก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับผม ไซส์ดำมีดครับผม ถือว่า หมานอยู่นะครับคืนนี้ ปลา ขึ้นน้ำใหม่นะครับผม ครับผมก็เลาะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ห้าทั้งหมดห้าแต้มนะครับผม คงจะเอาไว้เช้าเลยนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเข้ากะเช้านะครับต้องทำงานนะครับผม มีไซส์สวยๆมาสองตัวนะครับรอบนี้ แล้วก็ไซส์ดัมมีดอีกสามตัวนะครับผม เอาไว้เจอกันตีห้าเลยนะครับผมเก็บเบ็ดครับผม ครับผมก็ตีห้าแล้วนะครับผม ออกมาเก็บเบ็ดครับผม มาแล้วนะครับแต้มแรก ติดตายเลยนะครับ สายดัมมีดนะครับผม ครับก็เดินมาอีก เก็บไปอีกหนึ่งคันสองคันนะครับ นี่ครับผม ใสสวยครับตัวนี้ อืม โอ้โหด ผม นี่ครับ ขันเบ็ดนะครับ สายใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้ น่าจะมีครึ่งโลนะครับผม กินจาก ฝั่งนี้นะครับผม โดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ผม อ้วนๆเลยครับตัวนี้ ครึ่งโลมีแน่นอน ครับผม ติดเลี้ยงกันเลยนะครับ เมื่อกี้คันที่ กินและโดดข้ามนะครับ นี่ครับ ขันต่อมาก็โดนนะครับผม สายสวยเหมือนกันนะครับ สองสามขีดนะครับผมตัวนี้ ก็นี่นะครับติดสองคันคู่เลยนะครับ แล้วก็โดนอีกคันนะครับใกล้ๆกันนะครับคนละฝั่ง ตายหมดเลยนะครับ ตัวนี้ติดหน่อยเดียวเอง ตายทั้งคู่เลยนะครับ ครับผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับก็กินเรื่อยๆนะครับ ตัว ตัวนี้น่าจะเล็กสุดแล้วนะครับผม ของการปักเบ็ดคืนนี้นะครับ เก็บไปทำแดดเดียวครับผม ครับผมก็เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพอดีนะครับผม ผลงานปลารวมเช้านี้ก็พอได้อยู่นะครับ ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับผม น่าจะได้สักสิบกว่าเกือบเกือบสิบตัวนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะครับ น้ำหนักก็น่าจะอยู่สักประมาณสองโลกว่าๆนะครับผม เบ็ดก็สามสิบสามคันเหมือนเดิมนะครับ ปลาสิบเอ็ดตัวรอบเช้า ครับผม ให้ดูบรรยากาศยามเช้าๆอีกทีนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม ก็คงจะลาไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ